สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาล้างเจ้า tatula นะครับผม ตัวนี้เป็นรอกลูกค้านะครับ ตัวนี้มาฝาปิดหน่วงไม่มีนะครับ ฝาปิดหน่วงไม่มี อันนี้สภาพนะครับ สภาพภายนอกก็ดูเลอะๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนแกะนะครับ ตอนล้างนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ล้างแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า tatula นะครับ สภาพก็จระบีก็เริ่มหมดสภาพแล้วนะครับ รอกตัวนี้น่าจะเคยล้างแล้วก็เคยแกะมาก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากการที่ผมรื้อมาก็มีตัวประกับเบรกนะครับ เบรกสองชิ้นที่มันกดกันเขาประกอบมาผิดนะครับกำลังเบรกก็จะหายไปนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การล้างนะครับ ว่าข้างในจะเอี่ยมแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะเนาะเดี๋ยวล้างเสร็จผมถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นสภาพที่ล้างออกมานะครับ แต่ว่ายังล้างไม่ดีนะครับ ยังเหลือคราบเล็กๆน้อยๆที่ผมจะเก็บรายละเอียดอีกนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็เริ่มเช็ดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆล้างให้เอี่ยม แล้วก็ประกอบให้ดูนะครับ ติดตามมันครับผม เสร็จแล้วครับผมส่งงานได้นะครับสำหรับเจ้า tatula ตัวนี้นะครับ กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ลื่นตีไกลแน่นอนนะครับ รับประกันเลย โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ดูตอนมากับตอนกลับนะครับ เงาวิ่งเลยตอนกลับนะครับ